ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับ ว่าฉันเลว ฉันเจ้าชู้ แต่ฉันก็เลือก ไม่อ่ะกูไม่คงไม่ยอมกูกลัว
ขอขอบพระคุณนะครับคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับจากโทรทัศน์ทองคำครับ ขอขอบพระคุณนะครับพี่ชอตสายทิพย์ แล้วก็ พี เอส จาก Change สองห้าหกหนึ่งนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับพี่กูเอกสิทธิ์นะครับผู้กำกับการแสดงและทีมนะครับ ตั้งแต่ทีมกล้องทีมไฟ ทุกๆยูนิตครับจนถึง แม่ที่ทำกับข้าว หรือว่าจะเป็นพี่ๆสวัสดิการทุกๆคนนะครับ ขอขอบพระคุณครับแม่ตุ๊กยานีนะครับแม่ตุ๊กเดือนเต็ม แม่แอลอัมพานะครับ น้องป๊อกปิยธิดานะครับแล้วก็พี่อ้วนรีเทิร์นนะครับ รวมถึงนักแสดงทั้งหมดด้วยนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะครับแฟนๆทุกคนนะครับที่รักแล้วก็ยังให้การสนับสนุนนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ กราบขอบคุณมากครับ